สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปไกด์ลงหอคอยเผ่าใหม่ เพิ่งมาล่าสุดครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบแปดโดยเป็นเผ่าไร้สังกัดนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูหอคอยกันเลยครับ ก่อนอื่นให้แฟนเพจเลือกเผ่าเป็นเผ่าที่สองนะครับจะเห็นหอคอยไร้สังกัดอยู่ให้กดเข้ามาครับโดยหอคอยเผ่าไร้สังกัดจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม stage เหมือนหอคอยอื่นๆเลย stage ที่หนึ่งความยากแบบปกติ stage ที่สองความยากแบบยากและ stage ที่สามความยากแบบยากมาก เราจะเริ่มลงที่ stage ที่หนึ่งก่อนก็คือความยากแบบปกตินั่นเอง stage ที่หนึ่งภารกิจที่หนึ่งเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีเลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ใส่ได้สามชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้นศัตรูเป็นเผ่ายมทูตครับและอันนี้คือของรางวัลที่ได้เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับตัวละครตัวแรกเพจิใช้กบควินซี่สีเขียวเดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
死神だけ。まだだ。これも俺の力。
stage ที่หนึ่งภารกิจที่หนึ่งเคลียร์เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกันต่อ stage ที่หนึ่งภารกิจที่สองครับเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลาเก้าสิบวินาทีเลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ใส่ได้สองชิ้นเท่านั้น กดและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับอันบนก็คือ skill damage คูณสองอันล่างก็คือเลือดของผู้เล่นคูณสองผมเลือกเป็นอันบนก่อนก็คือ skill damage คูณสอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันเลยครับ ตั้งค่าเรียบร้อยครับเพจิแล้วเป็นบันโก้เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ Stage หนึ่งภารกิจที่สองเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สามกันต่อ stage หนึ่งภารกิจที่สามครับเงื่อนไขบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา หกสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ใส่ได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมเลือกอันที่เหลือคือเลือดของผู้เล่นคูณสองครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าบอยครับเฮจิเลือกเป็นเมซี่สีฟ้า เดี๋ยวเราไปลงหอคอยกันเลย
私の出番。うまくできたかな。
Stage หนึ่งภารกิจที่สามเคลียร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป stage สองกันต่อ จบ stage หนึ่งความยากแบบปกติเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลง stage สองความยากแบบยากกันต่อ stage สองภารกิจที่หนึ่งเงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ตัวละครใส่ได้สามตัว บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นบ่อไฟลวก ศัตรูเป็นเผ่า Hollow ครับ และนี่คือของรางวัลที่ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับเฮจิเริ่มเป็น ไว้แปดปีนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลงหอคอยกันเลยครับ Stage สอง ภารกิจที่หนึ่งเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกันต่อ stage สอง ภารกิจที่สองครับนี่ครับบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา เก้าสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ตัวละครใส่ได้แค่สองตัวเท่านั้น กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือโจมตีปกติ damage คูณสอง อันล่างก็คือผลของสังหารคูณห้า ผมเลือกเป็นอันบนก่อนก็คือโจมตีปกติ damage คูณสอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันเลยครับ ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพจิเลือกเป็นโนเอลว่ายน้ำสีฟ้าร่างล่าสุดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
おしまいです。
Stage สอง ภารกิจที่สองเคลียร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สามกันต่อ stage สอง ภารกิจที่สามครับก็อยากบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา หกสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ตัวละครใส่ได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น กดและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ เลือกอันที่เหลือคือ ผลของ killer คูณห้านั่นเอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพอิจิเลือกเป็นนินนี่ร่างว่ายน้ำล่าสุดสีแดงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
遊んであげるわよ。綺麗でしょ。おいで。ぼーっとしてんじゃないわよ。
Stage สอง ภารกิจที่สามเคลียร์เรียบร้อยครับ stage สอง ความยากแบบยากจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อมาเราจะมาลง stage สามกันต่อ ก็คือความยากแบบยากมากนั่นเอง stage สาม ภารกิจที่หนึ่ง เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ใส่ได้สามชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาธารณะแช่แข็ง ศัตรูเป็นเผ่าอารันคา และอันนี้คือของรางวัลที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพอิจิเลือกเป็นยูฮาบะนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
時は満ちた。甘いな。邪魔だ。お前に死ぬがいい。邪魔だ。甘いな。邪魔だ。甘いな。お前に死ぬがいい。残。甘いな。
じゃないわよ。
私から何一つ奪うことはできぬ。
Stage สาม ภารกิจที่หนึ่งเคลียร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สองกันต่อ stage สาม ภารกิจที่สองครับเงื่อนไขบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา เก้าสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ใส่ได้แค่สองชิ้นเท่านั้น กดและแค่เพิ่มเติมครับ อันบนก็คือโจมตีระยะใกล้ damage คูณสอง อันล่างก็คือท่าไม้ตาย damage คูณสอง ผมเลือกเป็นอันบนก่อนก็คือโจมตีระยะใกล้ damage คูณสอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันเลยครับตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพอิจิแล้วเป็นบูโน่สีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
するぜ。リリー
ふざけんじゃないわよ。
甘えんだよ。
Stage สาม ภารกิจที่สองเคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่สามกันต่อ stage สาม ภารกิจที่สามครับนี่เขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา หกสิบ วินาที เลือดต้องเหลือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ใส่ได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น กดและแก้ไขเพิ่มเติมครับ เลือกอันที่เหลือคือถ้าไม่ตาย damage คูณสอง เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันเลยครับ ตั้งค่าเรียบร้อยครับ เพจิเลือกเป็นบูโน่ล่มนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
じゃないわよ。
当然の結果だろう。
Stage สาม ภารกิจที่สาม เคลียร์เรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการลงหอคอยไร้สังกัด แฟนเพจจะเห็นว่าเพจิใช้ตัวละครแทบไม่ตรงเงื่อนไขเลย แนะนำว่าให้แฟนเพจเปิดตัวละครที่หลากหลายนะเพื่อเอามาเสริมทัพในทีม ในการลงหอคอยหรือตีกิลหรือลงด่านต่างๆนั่นเอง ซึ่งการมีตัวละครเยอะและเก่งทุกคนจะช่วยในการผ่านด่านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหอคอย แต่ละด่านทั้ง normal hard หรือ very hard นะครับทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น หรือไม่ว่าจะเป็นการตีกิลหรือลงด่านอื่นๆนั่นเอง ดังนั้นแฟนเพจที่ตัวละครน้อยอยู่ อย่าลืมเปิดตู้ตัวละครเก่งเพื่อหาตัวละครเพิ่มนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไกด์ลงหอคอยเผ่าไร้สังกัด รอบวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจเพจสามารถโดเนททางทิปมี หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับอีโมจิไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสมุดข้างชื่อขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วย ขอให้เทพทรงอวยพร เปิดได้ตัวละครหน้าตู้ทุกตู้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า